การปศุสัตว์สกลนคร เติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตปศุสัตว์ สร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าปศุสัตว์ และกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพปลอดภัย ควบคุม ป้องกัน และแก้ไขปัญหา ทำให้สัตว์ปลอดโรค ผู้บริโภคปลอดภัย ทั้งยังกำกับดูแลให้เป็นไปตามกฎหมาย ในห้วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้การบริหารหน่วยงานของนายสัตวแพทย์ปฏิวัติคุณดิลกพจน์ ปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร ทุกภาคส่วนมีการบูรณาการร่วมกัน ดังนี้ วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมกับจังหวัดสกลนคร ตรวจเยี่ยมอำเภอกุดบากและอำเภอนิคมน้ำอูน ของผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เพื่อมอบแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล คณะรักษาความสงบแห่งชาติ และกระทรวงมหาดไทย ร่วมปฏิบัติงานประจำศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร ณ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร ศาลากลางจังหวัดสกลนคร วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมืองสะอาดคนในชาติมีสุข ร่วมทำความสะอาดเมืองไทยถวายในหลวง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา Big Cleaning Day ณ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมกับจังหวัดสกลนคร ตรวจเยี่ยมอำเภอสว่างแดนดินและอำเภอเจริญศิลป์ของผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เพื่อมอบแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล คณะรักษาความสงบแห่งชาติ และกระทรวงมหาดไทย ประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การดำเนินการตามมาตรการเร่งด่วน ในการกำกับดูแลโรงฆ่าสัตว์ และการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพน้ำนมดิบ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงแรมหลุยส์เทเวิร์น กรุงเทพมหานคร วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประชุมประจำเดือนขับเคลื่อนการปฏิบัติราชการภาคปศุสัตว์ของจังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมโคขุนพลยางคำ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร ร่วมพิธีเทศกาลลอยพระประทีปพระราชทาน สิบสอง เพลงไทยสกล ณ บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์สกลนคร วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พิธีมอบโคกระบือ โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ ณ ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปศุสัตว์อินทรีย์วิถีพื้นบ้าน ตำบลบ้านแป้น อำเภอโพนาแก้ว จังหวัดสกลนคร วันที่ แปด และ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมวางแผนการดำเนินการ โครงการอาหารหมักครบส่วน เอฟ ที เอ็ม อาร์ โดยมีคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมวางแผนดำเนินการ ณ บ้านท่าเยี่ยม ตำบลโนนหอม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ประชุมการดำเนินโครงการงบประมาณรายจ่ายกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสองระหว่างปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร ปศุสัตว์จังหวัดนครพนม ปศุสัตว์จังหวัดมุกดาหาร ณ ห้องประชุมโคดามภูพาน สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เข้าศึกษาดูงานด้านปศุสัตว์ ณ งานศึกษาและพัฒนาด้านปศุสัตว์ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อเรียนรู้แนวทางการดำเนินงานพัฒนาจากองค์กร โดยมีปราชญ์ชาวบ้านและผู้นำชุมชน รวมถึงเกษตรกรในพื้นที่ มอบอุปกรณ์ผสมเทียมให้กับเทศบาลตำบลแร่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจาะเลือดแพะแกะเพื่อตรวจสอบในพื้นที่อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมกับจังหวัดสกลนคร ตรวจเยี่ยมอำเภอบ้านม่วงและอำเภอคำตากล้าของผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เพื่อมอบแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล คณะรักษาความสงบแห่งชาติ และกระทรวงมหาดไทย วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมงานปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ท่าเรือบ้านท่าแร่ ตำบลท่าแร่ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พ่นยาฆ่าเชื้อในสนามไก่ชนและตลาดนัดโคกระบืออำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ร่วมหารือแนวทางการดำเนินงานวิจัยอาหารหมักครบส่วน เอฟ ที เอ็ม อาร์ ณ สหกรณ์โคนมวาริชภูมิ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมปฏิบัติงานประจำศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร ณ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ประชุมแนวทางการดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคระบาดสัตว์ ก่อนแบ่งสายปฏิบัติงาน ณ สหกรณ์โคนมภูพาน ประชุมการดำเนินงาน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ร่วมโครงการอำเภอยิ้ม ณ บ้านดอนม่วย หมู่ที่ เจ็ด อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนกับหน่วยงานรัฐ อันจะนำไปสู่การสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น และที่สำคัญ ข้าราชการที่มีส่วนร่วมในโครงการ จะได้ร่วมกันสร้างความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พ่อหลวงของแผ่นดิน ร่วมพิธีวางพานพุ่มและถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการจังหวัดสกลนคร ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การสรรหากรรมการดำเนินการและเลือกตั้งผู้แทนสมาชิกกลุ่มจังหวัด สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ณ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมวางแผนฉีดวัคซีนป้องกันโรคระบาดสัตว์ ณ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การปฏิบัติงานชุดเฉพาะกิจบังคับใช้กฎหมาย การควบคุมการฆ่าสัตว์และการจำหน่ายเนื้อสัตว์ ณ อำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนคร ร่วมกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าว หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบจังหวัดสกลนคร ณ บ้านงิ้ว หมู่ที่สอง ตำบลกุดไหอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คัดเลือกสำนักงานปศุสัตว์อำเภอที่มีผลงานดำเนินงาน โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริระดับเขต ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ อำเภอโพนาแก้ว จังหวัดสกลนคร การปฏิบัติงานชุดเฉพาะกิจบังคับใช้กฎหมาย การควบคุมการฆ่าสัตว์และการจำหน่ายเนื้อสัตว์ ณ อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร จังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ณ โรงเรียนบ้านเปื่อยทานตะวันพิทยาสรรค์ บ้านเปื่อย ตำบลสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ในกิจกรรมได้มีการบริการแจกเวชภัณฑ์ ผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว และให้คำแนะนำปรึกษาในการเลี้ยงสัตว์แก่ประชาชนผู้มาร่วมงาน วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประชุมขับเคลื่อนงานปศุสัตว์ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ สิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโคขุนพลยางคำ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร การปฏิบัติงานชุดเฉพาะกิจบังคับใช้กฎหมาย การควบคุมการฆ่าสัตว์และจำหน่ายเนื้อสัตว์ ณ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมงานอำเภอยิ้ม บ้านนาเชือก หมู่ที่ เก้า ตำบลแร่ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ ปศุสัตว์เขตสี่ ปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร ปศุสัตว์จังหวัดมุกดาหาร หัวหน้าสถานีวิจัยทดสอบพันธุ์สัตว์สกลนคร ติดตามงานโครงการพัฒนาศักยภาพการเลี้ยงโคนม ของสหกรณ์โคนมภูพาน อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมอัญเชิญพวงมาลาดอกไม้สดพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ณ เทศกะเจดีย์ เทศรังสีอนุสรณ์ วัดถ้ำขาม บ้านคำขา ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ตรวจสุขภาพโคเนื้อและโคนม อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อชี้แจงการบูรณาการแผนงาน โครงการในการขับเคลื่อนนโยบายยุทธศาสตร์ในระดับพื้นที่จังหวัด และการประชุมทบทวนแผนพัฒนาจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องประชุมภูริทัตโต ศาลากลางจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประชุมติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร ณ ห้องภูริทัตโต ศาลากลางจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมพิธีเปิดงานเกษตรแฟร์นนทรีอีสานครั้งที่ เก้า โดยนายอำพลเสนานรงค์ องคมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน เผยแพร่ความรู้ทางวิชาการ ทางการเกษตร ปศุสัตว์ สู่ชุมชน โดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่เน้นวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม มีการพัฒนา พันธกิจทุกๆด้าน ทั้งการศึกษา การวิจัย การบริการวิชาการแก่ชุมชน และทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม